สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะตามเข้าไปดูการทำงานของคุณครูเด่น แล้วก็อาจารย์ตุ๊กนะคะ ในการเข้าไปสำรวจพันไม้แล้วก็สัตว์ป่าณเทือกเขาตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็เก็บภาพธรรมชาติภาพบรรยากาศในการสำรวจมาให้ทุกคนได้ดูกันเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสวยๆของธรรมชาตินะคะ ที่เราเก็บมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะ เราก็ได้ละพักรับประทานอาหารตรงลำธารกันค่ะทุกคนหลังจากที่เราพักรับประทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกันต่อค่ะระหว่างทางนะคะ เราก็ได้เดินสำรวจพันไม้ไปด้วยค่ะ อันนี้ก็ครูเด่นก็เจอกล้วยไม้ดินนะคะ ที่ติดอยู่กับไม้ที่ล้มลงตายไปแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ากล้วยไม้ยังอยู่นะคะ นี่อาจารย์ตุ๊กก็กำลังขุดหาผึ้งอยู่ค่ะ ระหว่างทางเราก็เจอกล้วยไม้หลายชนิดเลยค่ะครูเด่นก็ได้ถ่ายภาพแล้วก็เก็บภาพไว้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าดิบแล้งนะคะ ที่ขึ้นมาสูงหน่อยค่ะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นป่าที่กำลังจะกลับมาสมบูรณ์นะคะ นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลย จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแคมป์แล้วนะคะ เราก็ได้เตรียม ที่นอนนะคะในการพักแรมนะคะ จากนั้นเราก็มาช่วยกันทำอาหารกันค่ะนี่ก็เป็นการลากฟืนนะคะ หัวหน้าอุทยานมาลากฟืนค่ะ เรามาถึงที่พักก็เย็นแล้วนะคะ เราก็ช่วยกันทำอาหารแล้วก็นั่งกินข้าวกันค่ะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะไปสำรวจคืนนี้กันนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็แคมป์นี้เราเรียกว่าแคมป์ละมุดป่านะคะ เนื่องจากว่ามีต้นละมุดเยอะมากเลยค่ะ หลังจากทานข้าวกันเสร็จนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะไปสำรวจคืนนี้กันค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาได้ออกเดินทางออกสำรวจกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เราว่าเจออะไรบ้าง ป่าตรงนี้คือสมบูรณ์มากเลยค่ะ แล้วเราก็เจอสัตว์ต่างๆหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อแล้วก็พันไม้เยอะเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อว่าแมงมุมพเนจรค่ะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเมียค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นลูกสีขาวๆสวยมากเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ชื่อว่ากบลายหินตะนาวศรีค่ะ ตอนนี้นะคะครูเด่นก็เจอคังคกนะคะ ที่เป็นคังคกเฉพาะถิ่นในนี้นะคะ ก็คือมีชื่อว่าคังคกห้วยกะเหรี่ยงค่ะ พบครั้งแรกในห้วยกะเหรี่ยงอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีในเขตป่าตะนาวศรีนี้เองค่ะทุกคนนี่น้องสวยมากเลย
อันนี้คางคกคางคกแคะ
มันก็แค่ฮะ
ครับ อันนี้คางคกแคะ
อันนี้กบตะนาวสีได้ไหมน่ะอืมเจอแค่นี้เหรอใช่ครับเจอเฉพาะที่นี่ที่เดียว
แคระป่าเหรอคะ
อ่า
ส่วนตัวนี้ก็คือกบท่าสารนะคะ เจอครั้งแรกที่อำเภอท่าสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ผิวหนังมันจะแบบเป็น เป็นตะปุ่มเป็นตะปุ่มเป็นเป็นยุบยุบยุบ
มันเนื้อละหน้าปะ
เป็นรอยเป็นรอยคลื่น
ที่เคยจำ
กบท่าสาร
ประมาณ
โอ้อืม
ตัวมันใหญ่กว่ามันเหมือนกบตะนาวสีนะมันใหญ่กว่าเยอะ
อ่าแต่แต่ใหญ่กว่าเยอะ แต่ว่าผิวหนังมันจะไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
มันอยู่ผิวน้ำใช่ไหมอยู่ผิวน้ำพวกที่อยู่หากินตามอะไรไม่ไปไปตกน้ำ
นี่นะคะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะทุกคนตัวนี้ชื่อว่าอึ่งไกลตาขาวตะนาวศรีค่ะทุกคนน้องน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สีสันก็สวยด้วยค่ะ ทุกคนนี่ตาโตๆนะคะ น่ารักมากเลย ส่วนนี้ก็คือน้องแกล้งตายนะคะ ทุกคนน้องยังไม่ตายนะคะ แล้วเราก็จบการสำรวจในคืนแรกกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สองแล้วนะคะ พี่ๆก็มาเตรียมอาหารกับข้าวกันค่ะนี่ แสงออกแสงแดดส่องสวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นลุงทองนะคะกำลังทำกับข้าวเลยค่ะ พอเรารับประทานอาหารตอนเช้ากันเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางขึ้นที่สันเขาสิงโตเพื่อที่จะไปดูกล้วยไม้กันค่ะ ทุกคนนี้เราก็เจอกล้วยไม้ชนิดแรกแล้วนะคะ กล้วยไม้ชนิดนี้เรียกว่าเอื้องน้ำต้นค่ะทุกคน ดอกสวยมากเลย
ต้น คือเขาดูเรื่องน้ำต้นหมายถึงว่า คือลำลูกกล้วยมันเหมือน เหมือนน้ำเต้าอ่ะเหมือนน้ำน้ำต้น <laughs> เออมันจะมันจะคลอดไง มันจะมีสองลักษณะก็คือลำลูกกล้วยส่วนล่างมันจะโป่งพอง ส่วนบนมันจะคลอดแล้วก็มี เอ่อ
และแล้วเราก็มาถึงสันเขาสิงโตกันค่ะทุกคนเป็นครั้งแรกที่เรามาเลยนะคะ คือวิวสวยมากแล้วก็ธรรมชาติก็คือสมบูรณ์มากค่ะ ตอนนี้ครูเด่นก็เจอเอื้องชนิดแรกแล้วนะคะ นี่ก็คือชื่อว่าเอื้องผีพายค่ะ ทุกคนนี่สวยงามมากเลย ส่วนนี้ก็เป็นอ่าเอื้องสิงโตนะคะ เป็นตระกูลสิงโตนะคะ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งค่ะ ส่วนชนิดนี้ก็เรียกว่าเอื้องสีตาลค่ะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการเก็บผ้าของครูเด่นนะคะ ทุกคนสูงมากเลยอันนี้ก็เราก็เอาบรรยากาศมาฝากด้วยค่ะ ทุกคนสวยมาก อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ
มีแกะข้างบนนี่เนี่ยบานเต็มเลยอันนี้เอื้อง
โอ้นู่นไง
อันนี้เอื้องผีพาย
เอื้องผีพาย มีดอก
ส่วนชนิดนี้นะคะ เรียกว่าเก้ากิ่วแม่เสลียงค่ะนี่อยู่ใต้ซอกหินเลย หลังจากสำรวจกล้วยไม้เสร็จนะคะ เราก็ได้พักรับประทานอาหารกันที่สันเขาสิงโตนี่เลยค่ะ แล้วก็พักชมวิวแล้วก็จิบกาแฟไปด้วยชมวิวไปด้วยนะคะ คือแบบเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ หลังจากที่ลงมาถึงแคมป์นะคะ ฝนก็ดันตกหนักมากเลยค่ะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ คืนนี้น่าจะมีสัตว์ออกมาหลายชนิดเลยค่ะ
อันนี้เราก็จะมีไฟฉายนะคะอุปกรณ์ของเราก็คือไฟฉายแล้วก็กล้องนะคะเพื่อที่จะถ่ายรูปทุกคน
คืนที่สองนี้นะคะ เราก็ได้ออกไปสำรวจสัตว์รอบๆแคมป์กันค่ะ เราก็เจอสัตว์หลากหลายชนิดมากเลยนี่ก็เป็นตั๊กแตนกิ่งไม้นะคะ
ตั๊กแตนกิ่งไม้นะคะเราเจอ
แล้วก็เจอแมงมุมหลายหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ
หมดเลย มันไม่ชัดไปกัน
ตอนนี้ครูเด่นก็เจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะ เรียกว่าตุ๊กไก่ลุคเทวาหางม้วนค่ะ ทุกคนน้องน่ารักมากเลย ตัวนี้ชื่อว่าเพี้ยไก่ฟ้าหรือเพี้ยไก่แจ้นะคะ หางน้องมีเอกลักษณ์ที่สวยงามมากค่ะ และแล้วอาจารย์ตุ๊กก็เจอแมงป่องค่ะทุกคน เอ่อ เจอทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลยนะคะแมงป่องชนิดนี้นะคะ
ให้มันเดินไปเลยกระโดด
ยังไม่ทราบชื่อค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นแมงป่องสายพันธุ์ใหม่นะคะ
ให้มันเดินเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นหัว
จากการสำรวจคืนที่สองนี้นะคะ เราก็เจอสัตว์หลากหลายชนิดมากเลยค่ะทุกคน ก็ได้เจอสัตว์ เอ่อ ใหม่ๆหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ก็สำหรับคืนนี้เราก็ขอตัวไปพักก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ เช้านี้นะคะก็เป็นเช้าของวันที่สามเป็นวันสุดท้ายของการสำรวจแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงไปนะคะครูเด่นก็ได้พาเราไปสำรวจพันไม้รอบๆกันก่อนค่ะทุกคน เราเจอพันไม้หลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากเลย
ที่เราเห็นไกลๆเนี่ยยางใต้นะครับ
ต้นที่เราดูอยู่นี้ก็เป็นต้นยางใต้ค่ะ
นั่นเป็นหน่อ
บรรยากาศในการสำรวจของเช้านี้ก็คือดีมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นผลของจำปีป่านะคะ
ปลา
ที่ร่วงลงมาแล้วก็ฝักก็แห้งไปแล้วค่ะ
เมล็ดจำปาป่า ต้นนี้นะคะทางวิชาการเรียกว่าต้นขุนไม้ค่ะ แต่ถ้าชาวบ้านจะเรียกว่าต้นพญาไม้นะคะ นิยมเอาไปใช้ในการทำพิธีกรรมทางศาสนานะคะ หรือว่าเอาไปไว้บนหิ้งพระกันค่ะ
ตาเสือ
แบบนี้ไม่เห็นจุดตรงนี้
ส่วนผลนี้นะคะเป็นผลของต้นตาเสือค่ะทุก
มันจะแปลว่า
ต้นเล็กตาเสือต้นเล็ก
คนอันนี้ก็เป็นต้น เล็กๆของมันนะคะ ผลของมันนะคะเป็นอาหารของนกเงือกด้วยค่ะ
นี่พันไม้วงบุกบอนนะไอสกุลอลิซิมาอลิซิมาซึ่ง เราไม่ค่อยเจอบ่อยในป่า ลักษณะดอกมันจะเป็นแบบนี้ นี่ตัวนี้ก็ยังไม่ทราบชนิดนะ
ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นไทรค่ะทุกคน ต้นไทรนะคะจะอาศัยต้นไม้ชนิดอื่นอยู่ค่ะทุกคน พอเวลามันโตขึ้นเยอะๆนะคะ ต้นไม้อื่นที่เคยอยู่ก็จะตายไปแล้วมันก็จะมาอยู่แทนที่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศมุมที่เรารู้สึกว่าสวยมากค่ะ เราก็เลยเก็บมาให้ทุกคนได้ชมค่ะ การสำรวจครั้งนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะแล้วเราก็ได้เดินทางลงมายังหมู่บ้านกันค่ะ
พญามอน เดี๋ยวทำข่าวพญา
การได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสำรวจในครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ แถมยังได้ความรู้แล้วก็ข้อคิดดีๆจากอาจารย์ตุ๊กแล้วก็ครูเด่นอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณครูเด่นแล้วก็อาจารย์ตุ๊กนะคะ ที่ได้พาเราเข้ามามีส่วนร่วมในการสำรวจในครั้งนี้ด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ชอบนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ